มื้อนี้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำยาป่ากะทิตีนไก่หม้อใหญ่ๆเลยจ้า ไปตลาดตั้งแต่มื้อวานนี้ซื้อเครื่องซื้อของมา เกือบบ่ได้พากันเฮ็ดกินหญิงเอ้ย ขอว่าแนวกินอยู่บ้านบ่อึดบ่อยากหลาย มีแต่แนวอยากแนวกินโพดโพแวะซื้อของอยู่ร้านน้าโฮมเนาะค่ะ
ไป
อยู่ตลาดสดบ้านอากาศนะคะ ร้านพวกขายไก่ขายกึ่นน้าโฮมก็แถมให้หลายหลาย ขอบคุณน้าโฮมหลายๆเด้อจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเป็นน้ำยากะทินะคะ แต่ว่าใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยเนาะค่ะ สูตรของฉันเองหญิง น้ำปลาแดกที่ใส่มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมจ้า มาอยู่บ้านก็ขาดบ่ได้เด้หญิง น้ำปลาร้าคูนงคือเก่าจ้า สำหรับ FC คนใดสนใจอยากสั่งซื้อก็กดที่ตะกร้า TikTok Shop ได้เลยเด้อค่ะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ผักหญ้าข่าขิงมื้อนี้ก็หลากหลายอย่างแฮงเด้อหญิง บรรยากาศที่เห็นอยู่นี่ฮ้อนอ้าวหลายหญิงเอ้ย ฉันจนบ่มีเวลาไปถ่ายทำนำอีแม่ทุกขั้นตอนเนาะค่ะ แม่ฉันอาสาสิเป็นคนเฮ็ดจ้า มื้อนี้ลาวบอกว่าสิเฮ็ดให้กินดอก ลองเบิ่งดูสิแซ่บคือไทกรุงเทพเฮ็ดบ่ ไปซื้อเครื่องมาไว้ให้ลาวครบทุกอย่างแล้วจ้า ฉันก็เฮ็ดทำการตัดตีนไก่แล้วก็ต้มไว้ให้ลาวเนาะหญิง ต้มจนเปื่อยเลยหญิง ต้มเตาถ่าน แล้วก็เฮ็ดเตาถ่านฮ้อนอบอ้าวหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วๆก็ไปฮ้องข้าวปะยมป้าพร้อมอุ้ยนิดมากินเนาะจ้า ก็เป็นอ้ายน้องกันนี่แหละจ้าหญิง เป็นพี่สาวของแม่ฉัน ถือว่าเป็นวันรวมญาติเลยก็ว่าได้เนาะค่ะ คือว่าหั่นแหละหญิง ทุกๆปีของการกลับไปจากกรุงเทพเนาะค่ะ ก็สิไปเลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่ญาติพี่น้องเฮาให้อิ่มหนำสำราญแบบนี้แหละค่ะ อีกอย่างเนาะค่ะ เมนูนี้คุณนายอีทเพิ่นก็ขอมาจ้า มาพบปะกันแต่ละเทื่อบ่ว่าสิเป็นเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ ที่ขาดบ่ได้ก็ต้องเป็นน้ำข้าวปุ้นนี่แหละจ้า เฮ็ดกินหญิงเอ้ย มันจั่งแซ่บจั่งนัวเนาะค่ะ น้ำข้าวปุ้นมื้อนี้ใส่ตีนไก่ ใส่กึ๋นไก่ แล้วก็ซื้อลูกชิ้นปลามาใส่นำจ้า ครบเครื่องอีหลีหญิง ย่างไปเลาะตลาดเจอหมากลิ้นไม้เผา ฝักละ 20 บาท ฉันก็ซื้อมาฝักหนึ่ง เอามากินกับน้ำข้าวปุ้นก็เข้ากัน เข้ากัน เบิ่งโลดหญิง ผักหญ้าข่าขิงอยู่ตลาดบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากจ้า กินน้ำข้าวปุ้นนี่ต้องกินผักหลายๆเนาะจ้าทุกคน บวกกับบรรยากาศฮ้อนๆ บัดทีนี้หญิงเอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องค่ะ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นปันพี่น้อง FC กินหม้อใหญ่ๆแล้วเด้อ เมนูประจำครอบครัวของพี่น้อง FC มีหยังแน่ ของชุมฉัน แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง น้ำข้าวปุ้น แล้วก็หมูกระทะ ถ้ากลับบ้านหลายมื้อแน่ก็สิเป็นก๋วยเตี๋ยวไปจั่งซั้นแหละจ้าทุกคน ขาดบ่ได้เนาะค่ะ เมนูที่ต้องกินจุ่มกินซุมกินได้หลายๆคน ก็สิพากันเฮ็ดหม้อใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วๆ ก็สิพากันไปห่อข้าวต้มขนมห้างบุญมื้ออื่นนี่จ้ะ มื้ออื่นสิเป็นบุญเดือน 10 เนาะค่ะ พากันห่อข้าวต้มขนมไปลงวัดจ้า งานไหลเรือไฟก็สิเป็นมื้ออื่นจ้า เพราะว่าเพิ่นสิเอาให้มันตรงกับบุญเดือน 10 ของทุกปีเนาะ งานประจำอำเภอของฉันจัดปีละเทื่อ ปีหนึ่งจัด 3 วันจ้ะทุกคน แข่งเรือในช่วงกลางเว็นแล้วก็คืนสุดท้ายนะคะ ก็สิเป็นไหลเรือไฟจ้ะทุกคน เดี๋ยวสิไปถ่ายภาพบรรยากาศมาปันพี่น้อง FC เบิ่งเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะ สำหรับ FC คนใดสนใจสั่งซื้อน้ำปลาร้าคูนงนะคะ ไปกดได้ที่ตะกร้าต่อๆเฮาเลยเด้อจ้า ปักหมุดหรือว่าใส่ไว้ในโชว์เคสให้แล้วนะคะ ไปกดไปสั่งซื้อกันเลยหญิง ถ้าอยากได้ปลาแดกที่รสชาตินัวกลมกล่อม บ่เค็มโดด แล้วก็บ่เหม็นโหน่งนะคะ ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ใส่ได้ทั้งต้มยำทำแกง รับจบครบในขวดเดียวจ้ะ คือฉันมื้อนี้ล่ะ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็ใส่น้ำปลาแดกอันนี้จ้ะ ตำบักหุ่งก็ใส่น้ำปลาแดกอันนี้ ใส่ได้แม้กระทั่งยำน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือแม้กระทั่งหมักหมูด้วยจ้ะทุกคน สำหรับผู้ใดอยากสั่งซื้อไปลองชิมก็กดไปที่ตะกร้าในต่อๆได้เลยจ้า ถ่ายภาพบรรยากาศกินจุ่มกินซุมมาให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศก็สิบ้านๆประมาณนี้แหละหญิง คือว่าแหละจ้ะ เฮือนฉันมันเป็นเฮือนขายของ ญาติพี่น้องจุ่มซุมเทิงลูกค้าเอยเทิงอีไผเอย แต่ละมื้อละเว็นกินจุ่มกินซุมกันแบบนี้แหละค่ะ บ่แม่นว่าแต่ถ่ายคลิปแล้วมาตุ้มมาโฮมกันเด้ วันปกติ ทุกๆวันของแม่ฉันก็เป็นจังซี่ ฉันลงมากรุงเทพฯแล้วไล่เบิ่งกล้องวงจรปิดหญิงเอ้ย พากันกินจุ้มกินซุมม่วนซื่นโฮแซว ฉันลงมามื้อวานนี่แฮงแกงหน่อไม้เทใส่พระธาตุยั่วฉันในกล้องว่าซั่นว่าซั่น ใครละบ่ บ่โทรมาบอก เบิ่งเอาเด้อในกล้องวงจรปิดหั่น ไปตัดเอา ถ้าอยากได้คลิปไปลงก็ได้ เพิ่นว่าพากันเทแกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่เทใส่พระธาตุหญิงเอ้ย ซดน้ำฮ้อนๆ เมือบ้านเทื่อนี้พลาดอีหลีจ้า บ่ได้กินแกงหน่อไม้เด้หญิง เป็นไปได้จังใดยังว่า ขอบว่าแนวอยากแนวกินหลายหลายจ้า เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้ก็เกือบบ่ได้เฮ็ด ถ้าอีแม่บ่อาสาเฮ็ดก็คือสิบ่ได้กินดอกหญิง เพราะว่าจักยากห่อข้าวต้มห่อขนม เฮ็ดฮ้อนแน่เพิ่นพากันแล่นเข้าห้องแอร์ อยู่บ่ได้อีหลีจ้า แดดบ้านฉัน นั่งอยู่นี่ก็ได้เปิดพัดลมเด้หญิง ออกห่างพัดลมบ่ได้จ้าทุกคน เพราะว่าฮ้อนว่าอ้าวหลาย แฮ่งแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดทางอื่น แม่ฉันแฮ่งดังเตาไฟดังถ่าน บาดทีนี้จักควันจักหยังหญิงเอ้ย ว่าแม่นอูฐยุง แต่ก็คุ้มค่าการรอคอยอยู่ดอกจ้า ได้กินน้ำข้าวปุ้นหม้อใหญ่ๆที่เฮาเฮ็ดเอง ถืกปากถืกท้องเฮา แซ่บหลายค่ะพี่น้องคะ มากินนำกันแซ่บๆเด้อ กินข้าวปุ้นมื้อเอาบุญเนาะค่ะ มื้ออื่นก็สิเป็นบุญเดือน 10 สิหาแนวอยากแนวกินไว้ถ้าไปลงวัดห่อข้าวต้มขนมพุ้นละจ้า มื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮา ผู้ใดอยากได้สินค้า อยากได้ผลิตภัณฑ์อิหยังก็ไปกดเอาอยู่ในตะกร้าต่อๆเฮาได้เลย มื้อนี้ไปแล้ว มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเด้อจ้า